<laughs> น่าหล่อ อ่ะ ต้องสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ปีนเขากันกับน้องชื่ออะไรครับ
นะครับ
โอเค ไอพวกกระจอกดูดิ โชว์ไอพวกกระจอกมันดูด้วยว่า ตรงนี้เขาทำกันยังไง <laughs> นี่กระจอก นี่เห็นป่ะของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้โดดมาเลย เห็นป่ะไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนโกฮังมันต้องตามมันนี่มาตามเสาตรงนี้ไปเต นี่ นี่อยู่ตรงเสาเนี่ยกระโดดตามเสามาเลย เฮ้ยเตมึงดึงกูมึงเตเตเต อ๋อเตกูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่ง โง่ตั้งนานมานี่มานี่มานี่เตมาตรงนี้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  <laughs> ไอ้เหี้ยเราไปปีนเสากันโคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ยเนี่ยขึ้นมายังกระโดดมา ไปพร้อมกันนะเสาเนี่ยเสาร้ายแรงเนี่ย เออ <laughs> ไอ้เต <coughs> พอแบบเลขข้างบนขึ้น100กูตัดจบเลยอะ ไปเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวพี่ไปเอง เออโดดมาโดดมา นั่นแหละ โดดมาโดดมา เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องใช้ชิป <laughs> เต้ โอ้ย ดีๆดิเต้ดีๆดิ เออ ลองกระโดดหรอเอ้ยเต้เต้ กูมากูมาละว้าว เต้กูบิน <laughs> ไอ้เต้มึงจะตายกันหมด เต้เชื่อพี่เว้ยเดี๋ยวพี่พาผ่านให้กูนำคราวเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูชาวไซย่าเขาบินกันแบบนี้ไอ้สัส
เดี๋ยวพี่มาจะได้พูดจบยังไม่ถึง3 วิอ่ะทุกคนไอ้เหี้ย แม่งตกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเอง
กูอุ่นใจได้แค่3 วิอ่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูนำเองคราวเนี้ยกูเชื่อกูเต้ ไม่ไอ้ที่เกมเฮียเนี่ยตกลงกันก่อนเลยว่าใครจะไปข้างบนก่อนเว้ยใครจะไปก่อนเว้ย โอเคเปล่า
มา
เดี๋ยวพี่ไปก่อนอันเนี้ยพี่ช่ำชองอยู่แล้วเดี๋ยวกูไปก่อนเอง นี่เห็นป่ะกูนำแล้วแบบ
มา อันนี้ทำเอง
มา
อันนั้นผม
<coughs> มึงไปไอ้นี่มึงไปก่อนเลยไป เออ เฮ้ยเนี่ยพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่ เนี่ยมันจะมีเฮ้ยเดี๋ยวพี่เออเดี๋ยวพี่ตามเตเดี๋ยวพี่ตามเต เต ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันต้องทำทางแคบแบบนี้ด้วยว่ามาปีนเขาทำไมมันต้องทำทางแคบๆอย่างเงี้ย <laughs> เตกระโดดขึ้นมาก่อนกระโดดขึ้นมาเออแล้วมันกระโดดอันต่อไป กระโดดยัง โอเค โอเค อันนี้ต้องต่อตัวปะ เฮ้ย เฮ้ย เต้ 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 กูเจอบั๊กแล้วอ่ะ เฮ้ย เต้
มันจะลอยแล้ว
เออ ไอ้เหี้ย เนี่ย กูนำตลอด เดี๋ยวคราวเนี้ยกูจะนำไม่สนมึงไอ้เหี้ย กูไปก่อนเลย
มึงเดินไปเร็วอ่ะ แล้วกูเดินไป
เต เต ที่เดิม ที่เดิม เผา โกหัง อ้า โอเค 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 <coughs> มาดีแล้ว มาดีแล้ว โกหัง ไอ้เต มึงรีบๆ กระโดดไปอีกดิ เร็ว โดดไป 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 โอเค ไม่ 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 โอเค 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 ตรงไหนวะ นี่ปะ เฮ้ย นี่ไงเต พวกเราโคตรเก่งอะ <laughs> เต ไอ้เหี้ย แล้วมึงไปไหนอะ <laughs> เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมา แล้วมึงจะลงไปอีกทำเหี้ยอะไรแล้ว เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อันนี้อีกครั้งหนึ่งพอนะ ปิดคลิปแล้วไอ้เหี้ย <laughs> 100 เมตรอะ 100 เมตรที่เขาว่ากันอะ มันสักแค่ไหนกันเชียว <laughs> มันสักแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย <laughs> มันขนาดนั้นแหละเว้ย เฮ้ย เตแบบ speedrun เลยโอเคปะ <laughs>
รันเลย
ไอ้เตแบบ speedrun เหรอ ไอ้เหี้ย กูพูดอะไรแม่งเป็นตรงข้ามเสมอเลย บอก speedrun แม่งช้าอย่างกะเต่าเลยไอ้เหี้ย โอ้ย โตเยอะไอ้สัตว์ speedrun เต speedrun เลย run ตื้อตื้อตื้อ ว้า เฮ้ย เฮ้ย มึงดึงกู ปิดคลิปเลย ปิดคลิปไอ้เหี้ย โอเค ทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดเห็นพวกกูทรมานก็อย่า เฮ้ย